ครับผมเอกจาก TOYOTA โคราชครับ ตอนนี้อยู่กับรถหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เป็นรถ REVO ที่ขายดีที่สุดของเรานะครับ กระบะคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่ใช้กันณปัจจุบันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยที่แต่งออกมาเนี่ยมีความที่น่าสนใจกว่า REVO ปกติยังไงบ้างนะครับ เอกเลยพามาดูนะครับ เริ่มต้นด้วยเกรดเขาจะจะเป็นตัวนี้เขาจะเป็นตัว Entry เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อยสิบม้านะ ชุดหน้าของเขาชุดเนี้ยเราจะได้ตัวของ Rocco เดิมมาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการหน้า Rocco สมัยก่อนนะ ต้องซื้อตัวล้านกว่าบาท ตอนนี้ Entry Auto ออโต้เลยนะสี่กระบะสี่กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้เนี่ย เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน สวยๆมาเลย ไฟหน้า แอล อี ดี เข้ามา โคมไฟโปรเจคเตอร์เข้ามากระจังหน้า Rocco เข้ามา ได้ไฟตัดหมอกเข้ามาอย่างหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเริ่มต้นที่เป็นเกียร์ออโต้ เก้าสองสี่ สวยๆ สีขาว ตัดซุ้มล้อสีดำสไตล์ Rocco นะครับ อันนี้เป็นซุ้มล้อแท้ที่มาจากโรงงานเลย ก็สวยงามนะครับ เพราะว่าทำให้ดูรถมีมิติมากขึ้น ดูให้ดูแบบทับดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับ พิเศษนะครับ ชุดนี้ ที่แต่งไปเราจะแต่งกันประจำล้อเนี่ยเราจะเปลี่ยนทุกคันเลยนะ ล้อเดิมของเขาจะเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เราเปลี่ยนใหม่นะครับ จากลายก้านคู่ สิบเจ็ด เนี่ย มาเป็นลายของตัว จี อาร์ เอส นะครับ ของตัวกระบะ จี อาร์ ตัวท็อปสุดตัวล้านห้าเขานะครับ เพียงแต่ว่า จี อาร์ ตัวเนี้ยเราจะใส่เป็นรหัสที่เป็น ศูนย์สอง นะครับ จออฟเซ็ตไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็มีเล่นลายเป็นเหมือนแบบ ให้มันดูแข็งแรงมากขึ้นครับ เป็นเงินเงินด้านข้างเนี่ยด้านขอบล้อนะครับ อ่ะลายบล็อกในอ่ะคือ จี อาร์ แต่เรามีตัดขอบนะครับ เรียกรหัสตัวนี้ว่า ศูนย์สอง นะครับ ยางเราจะใช้เป็นตัวคันนี้จะใช้เป็นกินโตะนะครับ เป็นหน้า สองหกห้า อ่านอยู่นี่ไง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ตามนี้นะครับผม โดยที่ถ้าเราเปลี่ยนยางเซตเนี้ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโช้คหรือปีกนกนะครับ เพราะว่าตัวองศาของล้อได้อยู่นะครับ อันนี้ใช้ได้เลย เปลี่ยนปุ๊บหล่อเลย วิ่งได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้แถมให้ด้วยนะ ตอนนี้แถมเลยนะครับ โอเค ชุดหน้าที่ชุดหน้าที่แต่งเพิ่มไปล้อไปมาเรามาด้านข้างนะครับ ด้านข้างไล่เรียงมาตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวบล็อกเดิมอยู่นะครับ บันไดข้างตัวนี้จะมาจากโรงงานอยู่แล้ว ตัวหนังสือเราจะใช้เป็นสีเงินให้เข้ากับตัวโครเมียมเหมือนเดิมไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนอะไรเขานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอีกสไตล์นึงจะเป็น จี อาร์ เอส นะครับ ผมจะพามาดูด้านในนะครับเผื่อบางท่านยังไม่เคยชมตัว REVO นะครับสี่ประตู Entry นะครับเกียร์ออโต้นะครับอ่าสังเกตสังเกตครับอ่าสังเกต อ่าตัว Entry นะครับเขาจะเป็นตัวกุญแจธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวจอทัชสกรีนจะเป็น Apple CarPlay Android Auto รองรับการใช้งานอยู่แล้วนะครับ เขาจะไม่มีกล้องถอยมา แต่ว่าเดี๋ยวเอกใส่ให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะครับ สังเกตชุดเกียร์ได้ว่าเป็นชุดเกียร์ออโต้นะฮะ นี่เลยขับง่ายๆครับผู้หญิงผู้ชายขับได้กระบะสายลุยขนของขนคนได้นะครับ คุ้มค่ามากๆ เก้าแสนกว่าบาท คันเดียวจบในบ้านเลยนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้า นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ ถ้าบ้านไหนต้องการให้เป็นเบาะหนังเผื่อมีเด็กเนาะอ่าถ้าเป็นเบาะหนังก็ทำความสะอาดได้ง่ายกว่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอย่างที่เห็นนะครับ คือเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับกระบะ สี่ ประตู เพราะว่าได้เกียร์ออโต้เข้ามาด้วยนะครับ จอตัวใหม่นะฮะ มันขับง่ายไง ผมก็ชอบผมชอบกระบะนะครับ โอเคนะฮะมาด้านหลัง เพื่อยังไม่เคยมีใครเปิดด้านหลังเราพาลูกค้าเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ ด้านหลังของ REVO นะครับตัวเนี้ย เขาจะเป็นเบาะผ้าอย่างที่แจ้งนะฮะแต่ว่าเขามีตัวพนักวางแขนกระดูกงูเขาจะแข็งไม่หัวทิ่มลงไปเวลาวางของเนี่ยสะดวกวางแขนเนี่ยสบายเลยนะครับให้ดูนะ แล้วก็ตัวเรื่องของเบาะเบาะเขาจะพับยกขึ้นได้นะครับ โดยสามารถใส่ของข้างล่างได้อีกนะ จะมีช่องเก็บของ ผมจะเรียกว่าช่องซ่อนเงิน เคยทำคลิปแจ้งไปอยู่ว่าเป็นช่องซ่อนเงิน ถ้าเอาเบาะขึ้นอย่างเงี้ยเราใส่ของแนวตั้งได้แบบกระถางต้นไม้หรืออะไรเงี้ยใส่ได้ปรับองศาของเบาะใหม่นะครับ แยกกัน หกสิบ สี่สิบ อัตราส่วนนะครับ มีล็อกเด็กชายล็อกนะฮะโอเค คือมันเป็นรถอเนกประสงค์ที่ผมชอบนะ บ้านเราอ่ะถนนทางนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราใช้กระบะขนคนได้ สี่ห้าท่านเดินทาง แล้วก็มีกระบะขนของได้ด้วย มา มาเล่าถึงกระบะกัน คันนี้นะครับเราใส่กระบะ liner โชว์ไว้แล้วนะครับ ถ้าเป็นรถจากโรงงานยังไม่ได้ใส่นะต้องมาใส่เพิ่ม แล้วก็เราใส่ตัว roll bar นะครับ เป็น roll bar นี่เป็น roll bar ขายาวของไลโน่นะครับ อันนี้อยู่ที่ลักษณะการใช้งาน ซึ่งทรงเนี่ยกำลังเป็นทรงนิยมนะครับ เพราะว่าขาตัว roll bar เนี่ยจะยาวมาถึงตัวท้ายเลย บางที่บางรุ่นก็จะเป็นยาวประมาณนี้นะครับ แล้วจากการใช้งานแต่ตัวนี้เขาจะลิงยาวเป็น roll bar ขายาว ขายาว <laughs> สีดำสวยงามใส่แล้วก็ทำให้ดูทับดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เวลาเราจะใส่แบบไปซื้อของเราเป็นท่อ พี วี ซี เป็นเหล็กหกหุน หรือเหล็กฉากเหล็กอะไรเนี่ยเราวางพาดเนี่ยมัดได้เลยใช้งานได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ สะดวกสบายนะครับ ทีนี้พอเขามาทรงที่เป็นแบบทับๆหน่อยนะครับเป็นออฟโรดหน่อยออฟโรดเซ็ตประมาณเนี้ยนะ สายลุยด้วยเนี่ยให้มันคุ้มค่ากับกระบะเนี่ยกันชนท้ายเขาก็เลยมาแนวนี้นะครับ กันชนท้ายอย่างที่เห็นครับ ตอนนี้เขาใช้เป็น roll bar ของไอ้กันชนท้ายของไลโน่นะครับ แข็งแรงบึกบึนนะครับ แข็งโป๊กเลยนะ เพื่อให้เข้ากับลักษณะของ roll bar นะครับ แล้วก็นี่อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ใส่มาเป็นกล้องถอยให้เป็นกล้องแท้แล้วก็ใช้จอเดิมนะครับ อันนี้แถมให้เลยนะครับ แถมให้เลย ซื้อตัวเริ่มต้นก็พอครับ ในมุมผมนะ เพราะว่าได้ครบหมดแล้วนะฮะเรื่องของฟังก์ชันยิ่งเป็นเกียร์ออโต้ด้วย เก้าแสน กว่าบาทเองคุ้มมากนะครับสำหรับ สี่ ประตูณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของตัว REVO จุดเด่นของ gen นี้ก็คือไฟ แอล อี ดี เลข สาม ตัวนี้นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับคันนี้น่าสนใจอย่างที่บอกครับ เนื่องจากรถปัจจุบันอาจจะไม่สวยถูกใจเราก็เลยมีการตกแต่งให้เป็นสไตล์ออฟโรดเซตแบบนี้นะครับ ก็ชุดหน้าที่แต่งไปนะครับ เรื่องของ roll bar ที่ใส่นะครับกันชนหลังที่ใส่ แม้กระทั่งตัวกล้องถอยหลังที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ใช้จอเดิมด้วย อันนี้สวยงามซ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อเป็นล้อพิเศษสำหรับเราเท่านั้น แล้วก็มีจำหน่ายขายแยกด้วยสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อไปเลย คือมีรถอยู่แล้วต้องการล้อเพิ่มสั่งซื้อได้นะครับ อันนี้มีล้อขายแยกนะครับ อันนี้เป็น step พื้นฐานในการแต่งรถนะครับ ยังไม่ต้องถึง จี อาร์ บางท่านไม่ชอบ จี อาร์ ไง อันนี้คือ step มาตรฐานที่สามารถแต่งออกไปได้นะครับ แต่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ฝากไว้ครับ มีข้อสงสัยคำถามนะครับ หรือว่าสนใจรถนะครับ ติดต่อได้ในแชทนะครับ หรือทักแชทเข้ามาได้นะครับ หรือมีเบอร์ติดต่ออยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ